สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปรถจักรยานยนต์ ฮอนด้าคลิก หนึ่งสองห้า ไอ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นไฟหน้า แอล อี ดี สำหรับใน ฮอนด้าคลิก ในรุ่นนี้นะครับ เวลาเปิด ไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวซ้าย นะฮะ หรือว่าไฟเลี้ยวขวา ไฟติดนะครับนะฮะ ไฟเลี้ยวก็ติดทางด้านหน้า ทางด้านหลังนะครับ อันนี้คือฝั่งด้านซ้ายครับก็ติดนะครับ แต่เขาไม่กระพริบนะฮะนี่ฮะก็คือสาเหตุ ที่เราต้องมาแก้กันตรงนี้นะครับ ก็จะคาอยู่แบบนี้นะครับ ทำให้เพื่อน ร่วมทางไม่ไม่รู้ได้นะว่า ว่าไฟเลี้ยวเราเปิดทิ้งไว้หรือว่าเราจะเลี้ยวนะครับมันก็เป็นอันตรายสำหรับ รถด้านหลังที่ ตามมาด้านหลังนะครับ อันดับแรกนะครับเราก็มาเช็คเบื้องต้นก่อน เราก็มาเช็คตัว ตัวรีเลย์ที่เรา ที่เรา เปิดไฟเลี้ยวนะครับมันจะมีรีเลย์เลี้ยวนะฮะเขาเรียก เขาจะอยู่ในด้านหน้าตรงนี้ครับด้านหน้าด้านบนเนี่ยนะครับ ผมได้ทำการถอดมาแล้วนะครับ ตัวนี้หน้ากากเขาจะมี เขาจะมีสองชั้นนะฮะอันนี้ผม นี่ฮะอันนี้เป็นชั้นแรกผมถอดออกมาแล้ว ต้องค่อยๆแงะนะฮะแงะแรงมันอาจจะหักได้นะฮะ หลังจากที่เราได้แกะหน้ากากออกมาแล้วนะครับเนี่ยฮะ รีเลย์เลี้ยวเขาจะอยู่ข้างในนู้นนะครับ นี่ฮะเขาจะซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยฮะ ถ้าไม่ถอดก็จะไม่เจอนะครับเนี่ยฮะตัว ดำๆข้างในฮะ นี่ฮะเขาจะอยู่ข้างใน อยู่ข้างในลึกเลยนะฮะเนี่ยเราก็ เราก็ถอดออกมาแล้วครับ เราก็มาทำการเอารีเลย์ตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยตัวเดิม น่าจะหมดสภาพการใช้งานแล้วนะครับ เราใส่รีเลย์ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิด สวิตช์กุญแจดูว่า มันจะใช่รีเลย์ตัวนี้มีปัญหาหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราลองเปิดไฟเลี้ยวนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวด้านด้านซ้ายนะครับ ติดปกตินะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูฝั่งด้านขวา นี่ครับ สรุปแล้วก็คือ เป็นที่รีเลย์เลี้ยวอย่างเดียวนะฮะ ท่านใดที่มีปัญหาไฟเลี้ยวค้างนะครับ เวลาเปิด เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็ ไฟไม่กระพริบนะฮะ ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับรถที่ตามมาด้านหลังได้นะครับ เพราะเขาจะไม่รู้ว่าเราเปิด สวิตช์ไฟเลี้ยวค้างไว้หรือเปล่า ประมาณนั้นนะฮะเนี่ย แล้วก็พริบแบบนี้นะก็คือเป็นสัญญาณเตือนนะว่าเรา ว่าเราจะเลี้ยวแล้วนะครับ ผมเองผมก็เจอมาหลายคันเหมือนกันนะฮะ ผมตามขับตามไปหลายกิโลนะฮะก็ยังก็เห็นเปิดคาอยู่อย่างนั้นนะครับ ไฟเลี้ยวมีประโยชน์อย่างอย่างมากนะครับ สำหรับการใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็มันตรวจเช็ค ไฟเลี้ยวไฟเบรกนะฮะรถของท่านไฟท้ายด้วยนะครับ ก่อนที่จะ ขับขี่ไปยัง บนท้องถนนนะฮะเพื่อความปลอดภัยของ ตัวเราเองแล้วก็เพื่อนร่วมทางด้วยนะครับสำหรับรถท่านใดมีปัญหาก็ ปัญหาแบบนี้นะครับไฟเลี้ยวค้างก็สามารถเข้ามารับชมในคลิปนี้ได้นะครับว่า มันต้องแก้ไขยังไงนะฮะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมในคลิปนี้นะครับ ก็ขอทุกท่านขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ